ถ่ายแล้วก็กลับกล้อง
เตยล่าพี่น้องเตยล่า สีเขียวสวยมาก เออข้าวเดียว
จอย ไอ้คอยตั้งแต่เดือนหา ที่ไปทางสถานีรถไฟ คิดเดินเลยบ่เห็นหัวก่อนในที่ยืนห้องไห้คือภาษาเที่ยว ในเรื่องที่มาโดยสั่งคอยว่าจะปังส่งถึงทางโตผมที่มาเป็นที่เดินทางโตผมที่มาเป็นที่เดินทางมันจะบ่ทันมาอยากจะเป็นบ่ตัวนั้นไอ้บอกเตือนเป็นเท่านั้นไอ้นั่นว่าต้องสั่งคอยว่าจะส่งถึงทางบ้านน้องไปอยู่แต่เธอนี่ไปเที่ยวน้องไปอยู่แต่เธอนี่ไปเที่ยวถึงว่าเดี๋ยวมาก็คือแค่นี้คือบอกว่าบอกกับว่าใส่มันคงสีแรงแรง ก็ต้องกันว่าต้องเอาไว้ไปสีหน้าผู้ตาเลี้ยงคำนึงไปสีหน้าผู้ตาเลี้ยงคำนึงไปหูสีคำนึงเอกลักษณ์ของปันของจำได้แค่นี้บ่ได้ต้องเกิดมาเป็นชาตินี้ชาตินี้สิบ่อยู่ก็หล่อลาคนอยู่คนเดียว เด้อเกี่ยวเด้อ ต้องการเด้อ เกี่ยวน้ำสัก ที่นำเด้อยังรักสิ่ง ไปว่าน้อง อายเจ้ารักอายบ่ให้ เที่ยวมีเพียงเที่ยวเท่านั้นเด้อ นายกเสียงเด้อบอกให้ยินเด้อ มา หาสลา เกี่ยว น้ำหอมมันแพงหอย เกี่ยวมาเป็นแม่ดอกน้อยชีวิตไป ผมน้อยก็แม่น ใช้คนนอกเสียงน้องไปส่งให้น้องกลับลงขึ้นมาบักอัน เดี๋ยวมาเราเป็นคนไม่ใจบ่ไปมาว่า ผู้นี้แม่นอายน้องแม่นอาย ขอบคุณครับ ใจของเขานั้นรอลูกรอที่สมได้ แม่ หมายมัน นั้น ดี ที่เราอยู่ในใจ ก็ผิดหวังของวันน้องนางขอไปตามทางชีวิตคนทางถนน สมกับเป็นน้องนาง ว่าสิเป็นคน ต้องนี้ต้อง ตน เรียบกันนาที่ว่าพี่น้อง รออยู่ให้ลูกเขาบ่ได้คนในอำเภอ ลูกนี่คนทั้งว่าเป็นศักดิ์ศรีเป็นคนทุกข์ เอาใจ
คนมาตัวก็น้องมานากันละกันครับ ที่เราเอาของเราลูกแก้วเอาอีกแล้วกับหัวใจในบ้านยัง คนอย่างเราเล่ามีเรื่องรางวัล เดิมให้มันสาใจไม่เคยแค่ เพราะว่าเขาเราไม่มีค่า สัญญาเลยรับว่าตัวละแค่เจ็บมาโดนคนหอคนจังหวัดแค่ ที่กระแทสองเราเขาทำลายอธิบายได้ไหมใครเริ่มก่อนโทรมาก่อนไม่กล้าตอบเลยใช่ไหม เพราะความจริงเจ้าที่ดูรู้แก่ใจ แม่ก็หลายอย่างไอ้เกี่ยวคนที่ไม่รอดใจ พี่ขวัญกับพี่ต้นน้ำเอากินครับ เร็วๆ ไอ้และบ้านยังมากันเฝ้าบ้านอีแม่ยังมีหน้าบางคนแท้แท้เขานอกจากเราบ่มีผู้จริงใจคือไม่มันเขาหายที่หายลงคือกัน เขาฟังจำที่มันทำให้ใจมนที่เหลือคนละจังรอดที่ได้จ้องว่า ตายแดงในภาษาแก้มกับเขาก็มีทางเขาโซนสาวสาวสุดทาง ดีที่ขึ้นว่าให้มันเงินจะลืมโลกเลย วันของเขาเดินหอไอ้มันออกมาไปเลย กลัวเห็นความจริงเลย เลยนี้มาลอยเมา ก็เอาเรา เอา งานวันเขา ก็ตอบแทนให้พวกเราแทนไม่ค่อยถูกมัน เราแค่นี้ลืมไม่พอให้ลงทานแต่แก้วนั้นมันยืด ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ส่งต่อให้หนุ่มหน้าหล่อต้นน้ำเพชรบ้านแพง
ขอบคุณพระเอกหน้าขาวน้องมานะเพชรบ้านแพงครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
เสียเวลามากๆกับความรักที่ไม่จริงใจเอ้า เสียเวลาใจที่เพิ่งไปรักคนโลเล ความรู้สึกเสียรักโซซัสโซเซ หลายปีที่ลงทุกเท ใจเป็นไม่ได้ อะไร ใจยังใจให้ จับที่เส้นทางยาวเข้าหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไปขอความใจไม่ให้ไป ความรักผู้หญิงจะขอจึงไม่ให้ ผู้ เรียกวัน ต้องไปท่านบ่อยบอกหัวใจกันเรียหลังจากเป็นผู้แพ้มาแล้วนับยืนเสาใดเอิญสิเหมือนเสาได้ปลาคนใจฟาดยาอย่ายังไม่เดินไป แม่ก็เฮานั้นแน่นอนยามเดือดร้อนแน่นอนโอ้น้ำตาเอาเวลาเศร้าพักและย้ายอย่ามาไกล ของพักในนี้ไม่ใช่จริงต่อผู้หญิงดอกนะ แต่เพราะความรักยังไงกลับมาวันใจเย็นเด้อ จังคิดพาชีวิตผิดเดิมต่างมองก็ได้แต่เติม หัวใจ เดินดาวหาเรื่องตัดคนไปหักหัวใจจากเจ้าสาวนั้นผู้รักล้วนน้ำตาลวงเคยพวกผู้สาวขอมาได้เลิกยา เรื่องผู้สาวที่โต ไว้ ขอบคุณนะว่าน้ำใจนะเด้อ สดสดพี่น้องสดสด ขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณแฟนคลับ FC ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ที่วัดการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย
เอาไม่ได้บ่ได้ตาย
นิทานกำลังจบลงนิทาน้กำลังของหัน
โอ
เอ๊ะอะเอ
ใจเวลาหักมาเดียว
โทรศัพท์ใหม่ว่ะ
ผู้นี้แค่พี่น้องเด้อเป็นต้นมา ลูกหลานสิยุตินิทานไว้แต่เพียงเท่านี้
ว่าสิเอาไปเทิร์นเอาอยู่ ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่บ่
สิ่งที่ได้ว่าสิปล่อยฉากได้ให้จบฉากพี่น้องเวลาเหลือหน่อยเหลือเกินครับพี่น้องครับ
จักบาทน่ะ คือสิแพงอยู่
หลังจากนี้ไปจึงเป็นการเต้ยล่าแบบรวดเดียวจบเกมกันเลย
แรมเท่าไหร่
ฮะ
ฝากพี่ฝากน้องท่านหน้าเวทีในมนกัน
แรมเท่าไหร่
ความ
ตัว
ขอบคุณประธานคณะเจ้าภาพ
จุกอะเหรอ
มันจะมีสามตัวใช่ไหม
ทางคณะกรรมการนำเด้อนะครับ
52 512
ที่ให้เกียรติกับที่ว่าการแสดงสาวน้อยเพชร
ตัวที่สอง
ใช่
บ้านแพงมาเป็นดอกไม้ประดับงานในวันนี้
หนูอ่ะเขาบอกว่าถ้าเอาไป return อ่ะ
ถ้ามีโอกาสได้มารับใช้พี่น้องกันอีกนะเทื่อหนึ่งกับพี่น้องครับ
คือถ้าเราจองวันเนี้ย
ขอบคุณไปทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนำวันนี้รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มแข็งเลยทีเดียว
ถ้าเราจอง 512 เราจะได้ 1 เทราไบต์เขาบอก แต่ว่าจ่ายในราคา
ขอบคุณไปทางมิตรภาพอันดีงาม
152
ใช่
ขอบคุณบัตรทั้งร้อยหัวใจทุกดวงนำครับพี่น้องครับ
อันนี้จ่ายในราคา
128
ขนมเต้นของเราก็คือไปล่า
เอ้ย 256
สองใช่
มาบ้านมาฟังลำลองมาจากนางเอกสาวจากก่อนหนึ่งสกอน
จ่ายราคา 256 แต่ได้ 512
จังเคยเตยแบบรวดเร็วจบเกมกันไป
เพราะว่าเราจอง
ใช่
เลยครับพี่น้องครับมาฟังจากนางเอกหน่อยติ๋วบุษมาจากก่อนหนึ่งก่อนครับพี่น้องครับ
เตยล่าเตยล่าเตยล่า
กล้องมันสวยไงนะ
<laughs> สวยมาก ดูเด้อ
น่ะ มันเป็นความแบบ ดูดิ โอ้โห แม่งอยากได้ได้ป่ะนี่
พี่น้องตาเตยล่าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ